เปิด 6 ข้อตกลงหลังใบหย่าศรราม-ติ๊กชัดเจน ฝ่ายชายได้สิทธิ์เลี้ยงลูก ย้อนดู 6 ข้อตกลงหนุ่มศรรามและติ๊กกนิษฐรินทร์หลังใบหย่าที่ฝ่ายชายโพสต์โชว์ผ่านอินสตาแกรมชัดเจนฝ่ายชายได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก หลังจากที่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินทร์โดยมีการโชว์ใบหย่าและข้อตกลงในการหย่าขาดรวมถึงประกาศถึงบรรดาเจ้าหนี้ว่าติ๊กไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วจนกลายเป็นกระแสดราม่าวงการบันเทิงต่อมาติ๊กกนิษฐรินทร์ได้ยอมรับกลางรายการโหนกระแสว่าตนเองเป็นหนี้พนันบาคาร่าจนชีวิตครอบครัวพังส่วนเงินครึ่งล้านในแบงค์ที่หายไปนั้นก็เป็นคนไปกดเองโดยยืนยันหนุ่มศรรามรู้เรื่องแล้วนอกจากนี้ติ๊กกนิษฐรินทร์ยังได้โพสต์ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วยทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปดูในใบหย่าที่หนุ่มศรรามได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวจะพบว่าในด้านหลังของใบหย่าได้ระบุ 6 ข้อตกลงไว้ว่า 1. ทั้งคู่หย่ากันด้วยความสมัครใจดังได้นำหนังสือสัญญาการหย่ามาแสดงและได้แนบติดพร้อมบันทึกนี้แล้ว 2. คู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลา 2 ปีมีบุตรเป็นจำนวน 1 คนได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย 3. เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรคู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเพียงผู้เดียว 4. เรื่องทรัพย์สินตกลงกันเองไม่ประสงค์บันทึก 5. เรื่องหนี้สินไม่มีและ 6 เรื่องตกลงอื่นๆไม่มี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ